ไส้ไก่ผ้า จะเป็นของตกแต่งเสื้อผ้าอีกอย่างหนึ่งค่ะ ผ้าที่เราพับให้เรานับจากปลายมุมผ้าแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ตัวของสันทบตัวนี้จะเป็นผ้าเฉลียงที่เราจะนำมาทำเป็นไส้ไก่ค่ะ วัดขนาดความใหญ่ของไส้ไก่ที่เราต้องการ แล้วเราก็ตีเส้นไว้ ตะเข็บด้านข้างให้เราตัดเผื่อไว้ หากเราต้องการเส้นของไส้ไก่ที่แข็ง เราจะต้องเหลือตะเข็บไว้ให้เยอะค่ะ ใช้ไม้บรรทัดกดทับผ้าแล้วเราก็ตัดผ้าออกไป เส้นนี้จะเป็นเส้นผ้าเฉลียงมีความยืดหยุ่นในตัว ขนาดของตัวไส้ไก่ให้เราติ๊กไว้ก่อนนะคะว่าเราต้องการขนาดใหญ่แค่ไหน แล้วเราก็เดินตามเส้นนั้นค่ะ เส้นที่เราติ๊กไว้ขนาดที่เราต้องการ ให้วางตรงเข็มจักรที่เราจะเดินค่ะ ปลายของริมสันทบอยู่ตรงจุดไหน ให้เราดูตรงเส้นริมตีนผีเป็นหลัก รูปของสันทบปลายผ้าแล้วเราก็เดินค่ะ ได้ที่เดินเราจะต้องเดินสองเส้นกันไม่ให้เส้นของไส้ไก่แตก ตะเข็บผ้า ถ้าผ้าเป็นเนื้อหนา เราจะต้องตัดตะเข็บไม่เหลือเยอะนะคะ หากผ้าเป็นผ้าเนื้อบาง เราสามารถตัดตะเข็บผ้าให้เหลือเยอะได้ค่ะ ตัดปลายแหลมแล้วเราก็บากเส้นไว้ค่ะ อุปกรณ์กับไส้ไก่จะเป็นตัวไว้สำหรับกับไส้ไก่ที่เป็นตัวของความกว้างประมาณหนึ่งเซนค่ะ หากเราต้องการเส้นไส้ไก่ที่เล็กกว่านี้ เราจะต้องใช้อีกหนึ่งอย่างในการกลับไส้ไก่ค่ะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ไส้ไก่ก็ยิ่งสวย ตัวที่เราใช้เราจะใช้เข็มจักรค่ะ ด้ายที่ร้อยจะต้องมีสี่เส้น มัดปลายปมที่เราบากปลายแหลมไว้แล้วมัดให้แน่นค่ะ ด้ายสี่เส้นที่เรามัดผูกไว้จะแน่นหนาเวลาที่เราดึงกับตัวของไส้ไก่จะไม่ขาดค่ะ นำปลายด้านบนของตัวเข็มจักรตั้งขึ้นแล้วเราก็ดันให้ทะลุผ้าจนถึงปลายของเส้นไส้ไก่ ดึงด้ายให้ตึงแล้วเราค่อยๆขยับปลายค่ะ ผ้าจะลื่นไหลเข้าไปอยู่ด้านในพลิกกลับเป็นไส้ไก่ให้เราออกมาอีกหนึ่งแบบค่ะ ตัวของไส้ไก่ ครูมักจะทำไส้ไก่ที่ตัวกลมหนา เวลาที่เราขึ้นรูปของงานทำไส้ไก่กระดุมหรือทำชิ้นงานตกแต่ง ตัวของตัวไส้ไก่จะแน่นและเป็นเส้นกลม เวลาที่ขึ้นรูปของชิ้นงานออกมาแล้ว ตัวไส้ไก่จะสวยงามค่ะ